บน ล่าง บน ล่าง บน เจ็ดแปด สี่สามกลับมา V เหมือนเดิมเอ๊บ V เหมือนเดิมสี่สามสองเปลี่ยนข้างเตรียมตัวนะครับ ห้าหกเจ็ดแปดสามสองหนึ่งเปลี่ยนเลยครับเอ๊บ ออกซ้ายแล้วนะครับ V เอ๊บเอ๊บ เจ็ดแปดสี่สามสอง mambo หน้า mambo ครับ mambo ซ้าย เฮึบ เฮึบ สี่สามสองยกแขนบนครับ หายใจเข้าลึกๆตอนนี้เรายังอยู่ในขั้นตอนที่สามของแอโรบิกอยู่นะครับ สี่สามสองเก้าด้านข้างครับ side mambo เฮึบ ห้าหกเจ็ดแปด อีกทีหนึ่ง สี่สามสอง mambo สองทีหน้า ด้านข้างครับ ฮึบ ด้านหน้าเลยสองที อีกชุดหนึ่งด้านข้าง สี่สามอย่างละหนึ่งครับ ฮึบ ฮึบ หน้า ข้างก้าวสลับครับสองจังหวะสุดท้ายแขนเตรียมตัวนะครับ มาเอ๊บ อีกครับอีก five six seven eight four three two มา front side back front side back front side สุดท้ายครับ สี่สามสองแขนไปครับเอ๊บเอ๊บเอ๊บ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสุดท้ายครับ สี่สามสอง easy walk ขาชิดเข้ามาครับ เหมือน V step แต่เราจะทำขาชิด high high aerobic นิดหน่อยนะครับสี่สามสอง step นี่
ที่เธอลงเข้ามาทักกระฉินน่ารักใช่มีใช่มีแล้วที่เข้ามาใกล้ๆกระซิบอะไรใช่มีใช่มีมันนั่งหล่อๆได้ใจฉันแทบละลายทั้งวีทั้งปีมันเขินนะเธอมันเขินนะเธอ
เอ๊บ สี่แล้วนะครับขั้นตอนที่สี่ แอโรบิกเรามีอยู่ห้าขั้นตอน side ครับ
มาเวียนมานั่งมอง
side knee up ครับ
ใจคะ
สองที่ ทีหนึ่งสี่สามสอง step kick ครับ
ทำเป็นถามมากี่โลอยากได้เบอร์โทรใช่มีใช่มีแล้วถามว่าเรียนกี่โมงอยู่ตรงไหนใช่มีใช่มีบอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่ามีใจได้
kick อีกทีหนึ่งสี่ สามสองด้านหน้าครับ เอ๊บ สุดท้ายสี่
ต้องเก็บทั้งหมดต้องเก็บทั้งหมดเป็นกระเป๋า
สาม step knee knee corner ครับ step kick เลยเอ๊บ ด้านหน้าครับผม เข่ายกเลย ด้านข้างเข่า ซ้าย kick เอ๊บ หน้าครับ heel touch ครับ สี่สามสองแตะด้านข้างครับ สี่สามสองหลังไป
ที่เธอโทรมาทุกวันจะเคลมไปชิมีชิมี
หลัง หลังเอ๊บสี่
เมสเซจว่ารักคิดถึงอยากทำฉันชิมีชิมีโทรชวนฉันไปดูหนังอยากบอกดังๆไปดูไป
สามสองยกเข่าครับ หนึ่ง สองสามสุดท้ายตัดเหลือสอง
แต่รอไปก่อนแต่รอไปก่อนก็ฉันมีแฟนแล้วนี่
ด้านหน้าครับ หน้า ข้าง หลัง เข่า หน้า ข้าง หลัง เข่าเที่ยวสุดท้ายเอ๊บ
ถามหนักกี่โลอยากได้เบอร์โทรชิมีชิมี
เอ๊บ หลังครับผม
ถามว่าเรียนกี่โมงอยากจะไปส่งชิมีชิมี
double knee
บอกเธอว่าไม่เป็นไรแต่ว่าในใจได้สิได้สิต้นเหตุทั้งหมดต้นเหตุทั้งหมดเป็นเพราะความสวยชิมี
เอ๊บ สี่ สามสอง over สี่สามสอง cross back ครับ สุดท้ายแล้วครับสี่สามสอง squat squat ครับ แขนยกสอง พร้อมท่าจบเตรียมตัวนะครับ สี่สามสองแขนมา อึ๊บ วน อึ๊บ บนครับ one two three four สี่สามสอง จบครับ ขั้นตอนที่ห้านะครับผม ขั้นตอน cool down หายใจเข้าลึกๆครับผม ยกแขนขึ้น เริ่ม สุดท้ายครับ แขนด้านข้างครับ
จากเป็นคนที่เคยเฉยชา ผ่านคืนผ่านวันและเวลา ไม่ต้องการจะเวียนหัวหาเรื่องใส่ตัว โว้โว้ จบมานานเจ็บเคยรักใคร
ก้าวขาไปด้านข้างครับ ไขว้หลัง
เจอมาจากไปฉันเคยกลัว
แขนยกครับผม
อยู่ตัวคนเดียวเหงาแป๊บเดียวก็หลับไป
แขนลงมา เปลี่ยนข้างครับ
โว้โว้ เบื่อคนที่แข็งแรง
สัมผัสนะครับด้านหลังครับมือแตะมือ
ฟ้า แกล้งเจอเธอดู การลองคบแก้เซ็งใจจะพังก็รักแบบไม่รู้
แขนด้านหน้าครับ ลง
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว
สาม สอง หนึ่งเปลี่ยน ข้างครับผม ยกแขนมา
ชิวๆได้ไหมได้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระต่าย I hate to lie ไม่อยากจะ
แขนยกครับ
My eyes.
หลังเลย ลง สามสองหนึ่งขึ้นมาครับ ขาชิดก่อน ก้าวไปด้านหน้าหนึ่งข้าง หลังไปครับ แขนยกครับ
เบื่อจะเจอสิ่งที่ฉันกลัว
ด้านหน้า แตะนะครับ
ตื่นมากับใจที่เต้นรัว ทุกสิ่งสมๆก็ดูสวยแม้เมฆหมอกมัว โอ้โอ้
กดไหล่นะครับด้านข้าง
เบื่อคนที่แข็งแรงฟ้าเลยแกล้งเจอเธอดู
อีกทีหนึ่ง
กะลองคบแป๊บเดียวใจถูกต้องก็รักแบบไม่รู้ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว
ขาชิดเข้ามาครับ เปลี่ยนข้าง ครับ ซ้าย แขนไป ด้านหน้าครับ
ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย But don't you so สังกระต่าย I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
Oh yeah too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไฟช่องไหนก็เริ่มดูชัด
ขาครับด้านข้างครับผม
แรกๆก็ดูงันๆกว่าดูอีกวันน่ารักใช่ไหม
เอ๊บ มือไปครับด้านข้าง
love scene นางเอกเขาหลับวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut
Action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลักบางจากอยู่มาทั้งชีวิตทำไมสกุมนิดก็จะไปอยู่วัดอะ
อีกที่ แขนยกด้านบนครับ
ผิดหวังยังกับพระรอง
So ลอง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 ใจใช่ไหม
ท้ายสุดท้ายแขนไปครับ
เข็ดแล้วรักสีชมพู
ไม่จำคำกูว่า love you too much
ขาชิดเข้ามา ครับ
Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าเจอเธอทำไมถึงยาว
ยกขาเลย ลงนะครับด้านหน้า
ชิวๆได้ไหม
โน้มตัวไปด้านหน้าครับ
รู้ไหม ดวงใจฉันปลิว
ห้าสี่สาม
รักเธอมากเกินมากไปมาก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 มาย
สองเปลี่ยนข้างครับ
But don't you so สังกระต่าย
ซ้ายครับซ้าย
I hate to lie ไม่อยากจะน้ำตาออก my eyes
ห้า สี่ สาม สองหนึ่ง เอ๊บ ขามาครับ
Whoa, I hate to lie ก็แค่มีน้ำตาไม่ถึงตาย
แขนยกครับ สุดท้าย ก็จบลงไปแล้วนะครับ การออกกำลังกายแบบแอโรบิกแดนซ์สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของรายการ Fit and Firm แล้ว อย่าลืมหมั่นออกกำลังกายนะครับ สวัสดีครับ
เชียงใหม่ เมืองที่สง่างามทางวัฒนธรรม เมืองที่ไม่เคยหลับไหล พวกเรา วี ที วี จะพัฒนาไปพร้อมๆกัน วี ที วี เคเบิลทีวีของคนเชียงใหม่
ติดตามรายการดีๆได้ที่ วี ที วี Cable ที วี ของคนเชียงใหม่ครับ
วี ที วี Cable ที วี ภูมิใจนำเสนอช่องรายการดีมีคุณภาพ ที่สร้างสรรค์รายการเพื่อคนในท้องถิ่น ผ่านทางช่อง เจ็ด วี ที วี Channel ติดตามข่าวสาร เหตุการณ์ท้องถิ่นใน วี ที วี News
ที่ผ่านมานะเจ้าถ้าเกิดสังเกตสภาพบนท้องถนนของในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะเจ้าคุณผู้ชมเปิ้ลบอกว่าอากาศนั้นเริ่มที่จะเย็นลงและมีหมอกปกคลุมกันแล้วนะเจ้า
แนะนำร้านอาหารดีๆ อร่อยๆ ตามสไตล์พิธีกรอารมณ์ดี กับรายการวันละร้าน
ต่อมานะฮะถัดมา
ต่อมาอันนี้แกงอ่อม
แกงอ่อม
แกงอ่อม แกงอ่อมพิเศษยังไง
ครับ
แน่นอนตุ๋นนานอีกแล้ว
อ่า
ตุ๋นนานตุ๋นจากอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไปอีกแล้ว
พบกับรายการที่นำเสนอไลฟ์สไตล์ความรื่นรมย์ในสังคมเชียงใหม่ การนำเสนอแนวคิดการใช้ชีวิตทุกแง่ทุกมุม กับรายการ Hello on ที วี และอีกหลากหลายรายการที่สร้างความสนุกให้กับคุณผู้ชม ไม่ว่าจะเป็น ภาพยนตร์ ซีรีส์ ดนตรี และรายการวาไรตี้อีกมากมาย ทุกช่วงเวลาดีๆ ถ้าดู วี ที วี Channel คุณจะได้รับรู้ข่าวสาร สาระบันเทิง ที่เป็นประโยชน์กับทุกคนในครอบครัว อย่าลืมติดตามชมได้ทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ติชมรายการได้ที่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ศูนย์ วี ที วี Channel สื่อสร้างสรรค์เพื่อคนเชียงใหม่
วี ที วี
เคเบิลทีวี
ของคนเชียงใหม่
เจ้า
เจ้า
สำหรับผมต้องน้ำดื่มตรา วี ที วี เท่านั้น สามารถหาซื้อได้ที่สำนักงาน วี ที วี Cable ที วี เพียงราคาแพ็คละ สิบห้า บาทเท่านั้น
ปัจจุบันทางบริษัทมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารโปรโมชั่น รวมถึงสิทธิพิเศษต่างๆ ที่มอบให้เฉพาะกับสมาชิก วี ที วี ผ่านทางระบบ เอส เอ็ม เอส ดังนั้นหากท่านสมาชิกไม่ได้รับ เอส เอ็ม เอส หรือมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขเบอร์โทรศัพท์ กรุณาติดต่อ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง แปด เจ็ด สอง ศูนย์ ถึง หก ค่ะ
วี ที วี เคเบิลทีวีของคนเจียงใหม่เจ้า
สวัสดีครับ ผมโฟล์คพงษ์ศิรินันทวงศ์ครับ เนื้อหาเพลงเกี่ยวเกี่ยวกับเพลงนี้นะครับ ที่ผมร้องไปก็ มันเกี่ยวกับ แอบรักเพื่อนครับ ไปหลงรักเขาอย่างเงี้ยครับ
เธอคงไม่คาดคิด วันนี้ที่ฉันพูดไป ว่าสิ่งที่ฉันซ่อนไว้ เกินที่จะรัก
ได้ร่วมงานกับพี่ปุ้ยครับ Full Stop ครับ ก็สนุกครับพี่เขา happy ผม ผมอยากได้แบบไหนพี่เขาก็จัดให้ครับ รู้สึกดีใจครับ อันนี้คือความฝันของทุกคนอยู่แล้วครับ ทุกคนอยากมีเพลงของตัวเองอยู่แล้วครับ ดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆด้วยครับ ที่ที่ทำให้พวกผมได้มีซิงเกิลแรก แล้วก็มีเพลงของตัวเองครับ
ถึงต้องเสียใจ แต่ก็ยินดี เพราะอย่างน้อยจากวันที่พูดไปช่วยฉันเลิกเป็นคนที่แอบรักเธอเสียทีเพื่อนที่แสนดีทั้งหมดใจที่เขามี
ฝากด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลแรกของพวกเรานะครับ แล้วก็เพลงของโฟกนะครับ อย่างน้อยก็ไม่ต้องไปแอบรักครับกับ Rising Star Project ครับใน Rising Star ห้า ครับ ขอบคุณครับ
ติดตามรายการดีๆได้ที่ วี ที วี Cable ที วี ของคนเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่ เมืองที่สง่างามทางวัฒนธรรม เมืองที่ไม่เคยหลับไหล พวกเรา วี ที วี จะพัฒนาไปพร้อมๆกัน วี ที วี เคเบิลทีวีของคนเชียงใหม่
วี ที วี เคเบิลทีวีของชาวเชียงใหม่ เจ้า
กระทบกระทั่งกันมากแค่ไหน สนุกร่วมกันด้วยความนุ่มนวลอะไรอะไรมันก็ดูนุ่มไปหมด โอ้ นุ่มเข้าไว้ สังคมเป็นสุข ช้าง เอ็กซ์พอร์ต
เสร็จสิ้นอย่างเป็นทางการ การประชุมระดับผู้นำด้านน้ำแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเตื้อที่สอง พร้อมประกาศปฏิญาเจียงใหม่ว่าด้วยเรื่องของการกำหนดแนวทางจัดการ และแก้ไขปัญหาความมั่นคงด้านน้ำและความท้าทายจากภัยพิบัติด้านน้ำของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก
สนับสนุนข่าวโดย โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข เจื้อมั่นงานวิจัยสารสกัดเมล็ดลำไยลองกานอย ฮักน้ำฮักป่าฮักซากุระ หกสิบ ช่องรายการคุณภาพต้อง วี ที วี เคเบิล ที วี
สวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
ได้เวลาของข่าวได้เวลาของคุณนะเจ้ากับกระแสข่าวประจำวัน วี ที วี News เจ้าพร้อมนำเสนอข่าวสารประจำวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยห้าสิบหก นะเจ้า สวัสดีเจ้าคุณไอซ์
สวัสดีคุณน้ำหวานครับ วันนี้จังหวัดเชียงใหม่บ้านเฮาต้องบอกว่าคึกคักโดยเฉพาะเหล่านักเรียนนะครับว่าวันนี้มีการเปิดภาคเรียนของหลายโรงเรียนเป็นปี
เจ้า
สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในภาคเรียนแรก ซึ่งช่วงเช้าแล้วก็ช่วงค่ำที่ผ่านมาบ้านเฮาโดยเฉพาะเรื่องของการจราจรนี่ต้องบอกว่าหลายเส้นทางการจราจรค่อนข้างจะคับคั่งนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเองก็ต้องมีการวางแผนเรื่องของการใช้เส้นทางในช่วงนี้ด้วยครับ
เจ้า เจ้าและในช่วงนี้ก็ถือว่าจะกำลังเข้าสู่ช่วงของสัปดาห์วิสาขบูชาเป็นวันศีลวันพระใหญ่นะเจ้าเราอาจจะต้องมีการช่วยกันประชาสัมพันธ์ข่าวสารนะเจ้าที่จะเกิดขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะเจ้าต้องมาร่วมกันลดละเลิกอบายมุขต่างๆกันนะเจ้า
ครับ ไปพอกอยข่าวแรกกันครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการประชุมระดับผู้นำด้านน้ำแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่สองที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นเจ้าภาพในการประชุมโดยรัฐบาลไทยนะครับ ซึ่งในการประชุมนั้นก็ได้มีการประกาศปฏิญญาเชียงใหม่โดยในเนื้อหาของปฏิญญานั้นก็ต้องการที่จะมีการกำหนดแนวทางการจัดการการแก้ไขปัญหาความมั่นคงด้านน้ำและก็ความท้าทายด้านภัยพิบัติครับ แล้วแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการจัดการประชุมระดับผู้นำด้านน้ำแห่งภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกครั้งที่สองที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีผู้นำสูงสุดและก็ผู้แทนจากหลายประเทศเข้าร่วมการประชุมเมื่อวันที่สามพฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติต้อนรับคณะผู้นำพร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีก็ได้มีการปาฐกถาพิเศษในหัวข้อภัยพิบัติและการรับมือการดำเนินงานและก็พันธกิจของประเทศไทยต่อการบริหารจัดการน้ำและอุทกภัยเพื่ออนาคตตลอดสุดวันของการประชุมก็ได้มีผู้นำนะครับแล้วก็รัฐมนตรีแต่ละประเทศขึ้นกล่าวถ้อยแถลงเกี่ยวกับระบบการจัดการน้ำของหลายๆประเทศเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำให้มีแนวทางที่หลากหลายในการนำไปปรับใช้ในแต่ละประเทศครับหลังจากที่การประชุมแล้วนะครับนายปรีชาเร่งสมบูรณ์สุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมก็ได้เป็นผู้แถลงปฏิญญาเชียงใหม่ที่กลุ่มประเทศได้ร่วมกันรับรอง สิบสาม ข้อครับว่าด้วยเรื่องของการกำหนดแนวทาง จัดการและการแก้ไขปัญหาความมั่นคงด้านน้ำความท้าทายภัยพิบัติด้านน้ำของภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกอาทิแนวปฏิบัติที่เกี่ยวกับการจัดการทรัพยากรน้ำเชิงบูรณาการส่งเสริมการใช้ทรัพยากรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพโดยมีการคำนึงถึงความต้องการขั้นพื้นฐานของมนุษย์ปรับปรุงระบบชลประทานในภาคการเกษตรที่มีการใช้น้ำปริมาณนักเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของแผนการส่งเสริมเพื่อใช้น้ำอย่างมีประสิทธิภาพเพิ่มการถ่ายโอนเทคโนโลยีเสริมสร้างขีดความสามารถแลกเปลี่ยนความรู้เพื่อการใช้น้ำเหมาะสมเป็นต้นครับ
เจ้าถือว่าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะเจ้าเรื่องของการแสดงศิลปะต่างๆในจังหวัดเชียงใหม่ที่ถูกอกถูกใจเป็นที่ประทับใจผู้นำประเทศปิ๊กบ้านกันไปนะเจ้าแต่ในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำโลกเร็ววันนี้เราจะได้พบทางออกนะเจ้าเพราะว่าประเด็นที่สำคัญต่างๆนั้นนะเจ้าก็ถือว่ามีมติในการประชุมครั้งนี้อย่างเสร็จสิ้น
ใช่ครับ ครับสิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งครับคุณน้ำหวานท่านผู้ชมก็คือทางท่านสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งบรูไน
เจ้า
ได้ขึ้นกล่าวถ้อยแถลงว่าการบริหารจัดการน้ำนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือประชาชนต้องมีส่วนร่วมนั่นเองนะครับ
เจ้า เจ้าเอาใจช่วยตัวนะเจ้าสำหรับคนไทยทั้งหลายที่กำลังมองว่าเรื่องของน้ำจะต้องแก้ปัญหาได้จะใดคนไทยทุกคนต้องช่วยกันนะเจ้า
ครับ
มาในเรื่องของการเมืองกันพ่องนะเจ้าเพราะว่าช่วงนี้จะมีการจัดตั้งในเรื่องของการอบรมขึ้นมาค่อนข้างบ่อยนะเจ้าเดี๋ยวเราจะพาไปดูการอบรมการกระจายอำนาจนะเจ้าการบริหารจัดการจากส่วนกลางสู่จังหวัดซึ่งจะต้องมีในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ให้จัดการระบบด้วยตัวเองตอนนี้รอลงมติในส่วนของความร่วมมือทั้งสามฝ่ายกันอยู่นะเจ้า
เป็นไปได้ครับช่วงนี้
ไปดูนะเจ้าทางด้านของหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาที่ได้มีโอกาสจัดขึ้นกับการอบรมสัมมนากันนะเจ้าซึ่งครั้งนี้นายพดุงศักดิ์หานปรีชาท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่ได้มีโอกาสไปเป็นประธานเปิดการอบรมสัมมนาเพื่อพัฒนาองค์ความรู้ในเรื่องประชาธิปไตยและการกระจายอำนาจการบริหารจากส่วนกลางสู่จังหวัดเชียงใหม่จัดการตนเองในรุ่นที่หนึ่งนะเจ้าเพื่อส่งผลรายงานผลการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นจังหวัดเชียงใหม่จัดการตัวเองแนวเสนอทางการพัฒนาด้านเศรษฐกิจสังคมคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมเพื่อการก้าวเข้าสู่เชียงใหม่จัดการตัวเองและให้ผู้นำขบวนสภาองค์กรชุมชนและเครือข่ายต่างๆขบวนการองค์กรชุมชนจังหวัดเชียงใหม่และภาคประชาชนนั้นได้รับทราบบทบาทภารกิจการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ของโครงการเชียงใหม่จัดการตัวเองนะเจ้าโดยทางด้านของนายพงษ์พันธ์ตติยาท่านประธานที่ประชุมสภาองค์กรชุมชนตำบลระดับจังหวัดเชียงใหม่นั้นได้กล่าวตัวนะเจ้าว่าเครือข่ายขบวนการองค์กรชุมชนเชียงใหม่นั้นถือได้ว่ามีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเชียงใหม่จัดการตัวเองตามสิทธิของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ มาอย่างต่อเนื่องและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะเจ้าหลังจากที่มีพระราชบัญญัติสภาองค์กรชุมชนตำบลในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั้นขณะนี้นะเจ้าได้มีการจัดตั้งสภาองค์กรชุมชนตำบลเชียงใหม่ของเฮาไปแล้วทั้งหมด เจ็ดสิบสอง ตำบลมีฐานสมาชิกกว่า สามพัน องค์กรชุมชนและได้มีการจัดทำรายงานขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชนท้องถิ่นเข้มแข็งพร้อมจัดทำข้อเสนอต่อทิศทางแนวทางการพัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ในการประชุมอบรมครั้งนี้กันตัวนะเจ้าและเชื่อแน่นอนว่าในส่วนของจังหวัดแรกของประเทศนั้นที่จะทำปฏิญาณการรวมทั้งหมดสามการประสานองค์กรนั้นก็นับว่าต้องมีองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ที่จะต้องนำไปสู่ความสำเร็จร่วมกันในที่สุดนะเจ้า
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะฮะที่สำคัญที่สุดจะถือว่าชุมชนนั้นมีบทบาทนะครับเพราะฉะนั้นในกรณีที่พี่น้องประชาชนอยู่บ้านไหนตำบลใดในเวลาที่เปิ้นมีการประชาคมท่านก็ต้องมีส่วนร่วมนะฮะเพราะในกรณีที่มีการทำงานต่างๆท่านก็จะมีโอกาสได้แสดงสิทธิและก็ความคิดเห็นต่างๆนะครับไปที่ทางด้านของอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ครับได้มีการจัดกิจกรรมโดยคณะสงฆ์อำเภอแม่ริมจัดพิธีสัตตมวารปิดศพพระครูวิจิตรธรรมรักษ์อดีตเจ้าคณะอำเภอแม่ริมครับท่ามกลางศรัทธาสาธุชนเข้าร่วมงานกันอย่างล้นหลามครับ
เจ้า อืม แม่นละเจ้า
นายเจริญฤทธิ์สมเงินสัตย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประธานในพิธีสัตตมวารพระครูวิจิตรธรรมรักษ์อดีตเจ้าคณะอำเภอแม่ริมที่วัดศรีชลทานอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่โดยมีเจ้าบ้านในอำเภอแม่ริมพุทธศาสนิกชนที่หูข่าวนะครับก็หลั่งไหลกันมาร่วมในพิธีหดน้ำศพเป็นจำนวนนักท่านพระครูวิจิตรธรรมลักษณ์ได้มรณภาพขนาดอายุห้าสิบสี่พรรษาตำแหน่งล่าสุดครับเป็นอดีตเจ้าคณะอำเภอแม่ริมและก็อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีชลทานตำบลขี้เหล็กอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ ท่านพระครูได้มรณภาพอย่างสงบด้วยโรคหัวใจวายเฉียบพลันเมื่อเวลาบ่ายสามของวันที่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกที่ผ่านมา โดยทางคณะศิษยานุศิษย์ได้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลศพมาตั้งแต่วันที่สิบสามถึงสามพฤษภาคมที่วัดศรีชลทานอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เป็นต้นมา สำหรับประวัติของท่านพระครูวิจิตรธรรมรักษ์นั้นฉายาวิจิตตธรรมโมการศึกษาชั้นประถมและก็มัธยมศึกษาที่จังหวัดพะเยาศึกษาระดับปริญญาตรีมหาวิทยาลัยแม่โจ้ระดับปริญญาโทมหาวิทยาลัยนเรศวรจากนั้นได้บรรพชาอุปสมบทที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็มาจำวัดอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ในด้านของการเผยแพร่คุณธรรมและก็หลักธรรมในพระพุทธศาสนาท่านพระครูวิจิตรธรรมรักษ์ครับได้จัดโครงการส่งเสริมการเรียนบาลีของโรงเรียนวัดแม่ริมวิทยาร่วมกับคณะสงฆ์อำเภอแม่ริมเพื่อจะมุ่งมั่นส่งเสริมการเรียนการสอนบาลีแล้วก็ในระดับประเทศนะครับพร้อมกันนี้ต่างวัดศรีชลทานก็จะมีการทำการปิดศพเพื่อรอความพร้อมและก็ขอพระราชทานเพลิงศพเป็นลำดับขั้นตอนต่อไปครับ
เจ้าต้องบอกว่าลูกศิษย์ลูกหาก็ปากันไปเต็มในพื้นที่นะเจ้าต้องบอกว่าคุณงามความดีที่เหลือไว้นั้นนะเจ้าเราต้องบอกว่าชื่อเสียงนั้นไม่ได้หายไปไหนนะเจ้า
ใช่ครับ ครับเดี๋ยวเราจะยั้งกันสักคำนึงครับท่านผู้ชมช่วงหน้าปิกมาพอกอยบรรยากาศหลายที่หลายตานะครับโดยเฉพาะตามวัดวาอารามก็เริ่มมีการเตรียมการจัดกิจกรรมเนื่องในโอกาสวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันวิสาขบูชาสักคำนึงปิกมาครับ
เข้มกินขาด ใหม่ Hilux Vigo Champ ที อาร์ ดี Sportivo ช่วงล่าง ดี ที เอส Plus ขับนุ่มอีกขั้น ทรงตัวเหนือชั้นทุกการขับขี่
เกาะถนนหนึบ
เรื่องประหยัดน้ำมัน เรื่องทิปทิป
Hilux Vigo Champ ที อาร์ ดี Sportivo
เซียนปลาขอแนะนำ ผมเซียนปลาขอแนะนำอาหารปลาซากุระ
ซากุระ ซากุระคลาสสิกเร่งวุ้น เร่งสี เร่งโต ซากุระโกเพิ่มโปรตีนซากุระเอ็กซ์ตร้าโกเพิ่มเกราะป้องกันโรคไม่ทำให้น้ำขุ่นด้วย
รักน้ำ
รักปลา
รักซากุระ
โครงการ The New Concept Boutique Condo อาคารชุดสไตล์รีสอร์ทนับเป็นโครงการแรกที่กล้าเปลี่ยนให้แตกต่างจากโครงการอื่น ด้วยแนวคิดที่จะให้โครงการอาคารชุดเป็นการซื้อเพื่อการลงทุน ให้มูลค่าเพิ่มมากกว่าการซื้อคอนโดมิเนียม